หลายคนถามว่าล่างเน้นเจ็ดใช่ไหมผมขอปู่ตลอดว่าให้มาล่างก่อนบนแล้วแต่มันสวัสดี อาจารย์แซมครับสวัสดีอาจารย์แซมครับอืม คือผมขอให้มาล่างก่อนครับซึ่งการเล่นเนี่ยมันต้องมีล่างบนอยู่แล้วทุกคน มันต้องมีล่างมีบนอยู่แล้ว นะครับทุกคนแต่ถ้าถามผม ผมซื้อลอตเตอรี่ไงผมไม่ได้ไปเล่นตรงอื่นไงผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ผมก็ต้องขอให้มาล่างก่อนเพราะเนี่ย ถ้าไปออกบนผมไม่ถูกนะ ถ้าไม่รางวัลนี้สวัสดีพี่ตัวเล็กครับอืมทุกคนดู ทุกคนจะเห็นเลยว่า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดผมเยอะมาก เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดห้าศูนย์ห้าเห็นไหม เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดผมจะเยอะมากเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด พี่จ๋าผมชอบเจ็ดศูนย์เลย เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละกับเจ็ดห้าผมชอบสองตัวนะวันนี้ แต่ว่าชอบสุดคือเจ็ดศูนย์ นะครับเจ็ดศูนย์ห้ากับเจ็ดสี่ชอบลองลองน้อยกว่าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้า ชอบสุดคือเจ็ดศูนย์ลองลงมาคือเจ็ดห้าส่วนเจ็ดสี่กับศูนย์ห้าชอบเท่ากัน นะเห็นไหมจะเห็นว่าผมมีแต่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด YouTube หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า คนทางเพจ สามพันห้าร้อย คน สุดยอดยังเหนียวแน่นนะครับ อ่า แต่ถามว่าผม อ่ะผมชอบตัวไหนที่สุดนะถ้าเอาแบบใจเดียวคนทุนน้อยเขาชอบ คนที่แบบทุนน้อยๆเขาจะชอบขอเม็ดเดียวเม็ดเดียวผมชอบเจ็ดศูนย์ครับ งวดนี้แหละออต้องเรียกผมเฮียก้องผมว่าพี่ก้องถูกครับงวดนี้เพราะว่าพี่ก้องทุกขาลาบตอนนี้ไปผ่าตัดใช่ไหมนั่นแหละเรามีทุกข์แล้วพี่ก้อง พรุ่งนี้เราจะมีโชคครับ ซื้อสี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดไว้สองใบจ้ะพี่จ๋าบอก เจ็ดศูนย์ไม่มีขาย แล้วทีเนี้ยมันมันไปตรงกับเลขอะไรบ้างมันไปตรงกับเลขเรือ สหรัฐอเมริกาที่มาจอดเทียบท่าปีที่แล้วมาจอดเทียบท่าเลขเจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ด ปีนี้มาจอดเจ็ดศูนย์ครับโตว่าไงมันก็มีคนมาด่าผมอีกว่า ไปตามกระแสไปลอกเลขเรือหรือเปล่าอ่าเห็นเรือมันมาเทียบหรือเปล่าทำไมถึงให้เจ็ดศูนย์ ขอแย้งครับผมให้ตั้งแต่เรือยังไม่เข้ามาจอดอีกครับ <laughs> แล้วผมจะบอกนะครับว่าผมไม่เคยไปลอกหรือก๊อปเลขที่ไหนเพราะออกปุ๊บผมก็ให้เลยและทุกอย่างทุกที่มันไม่มีใครก๊อปเลขกันครับแต่ละคนก็จะมีเลขที่ชอบมันอาจจะไปตรงกัน นะครับซึ่งตัวผมเองผมก็ไม่เคยไปลอกนะครับเนาะมีแต่ปรึกษากันเช่นอาจารย์แซมแกดูไลฟ์อยู่เนี่ยส่วนมากเราก็ปรึกษากันนะว่าชอบตัวนี้นะครับมามาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่เนาะมูเจ้านี่ อย่าหาใบแดงให้ก่อนยืดใส่ระบาด ใบแดงใบแดงเลยครับข้อความ อ่ะนะครับใบแดงครับแคปครับ แคปครับเดี๋ยววันนี้พูดเรื่องคลิปเรียวด้วยสักนิดหนึ่งนะครับจะได้มีกำลังใจมาแล้วครับผงชูรสเหมือนฮอ <laughs> นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด นะครับเจ็ดศูนย์คือตัวเม็ดเดียว นะครับผมเคยไปตำหนักกับพี่ก้องนะครับร่มรื่นเงียบสงบมากครับนี่ครับ พี่เบนวังห้าเจ็ดสี่ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดสี่ นะครับเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสามตัวมีเจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์สี่ เดี๋ยววันไหลก็มาจะเจอกันครับพี่นงฟาเด แคปหรือยัง แคปแล้วโอเค สัมภเวสีพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีแดงครับ อ่ะแคปครับเดี๋ยวผมพาสวดมนต์แล้ว จัดการมาเลยอาจารย์เรียบร้อยครับ <laughs> ขอบคุณพี่ๆนะครับคำไหนที่อาจพูดรุนแรงไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคือผมก็ไม่ชอบแหละมาว่าผมอย่างนั้นคนอื่นเขาเข้าใจผิดหมดมันมีคนมากดไลค์โหเยอะเลย พี่ชายตุยนานแล้วครับเกิดห้าศูนย์เจ็ดครับฝันดีครับพ่ออาจารย์ก็เกิดพศศูนย์เจ็ด พ่อผมก็เกิดศูนย์เจ็ดเหมือนกันครับพี่ สวัสดีค่ะอาจารย์ ครั้งแรกที่มาดูไลฟ์ติดตามอาจารย์มานานหลายปีค่ะได้เห็นตัวจริงนับถืออาจารย์น็อตนะคะอู้ขอบคุณครับใครเคยเจอตัวจริงแล้วบ้างครับ จัดหนักไปเลยค่ะอาจารย์ควรแบบนั้นไม่ควรจะเลยนี่คือธูปที่จุดนะครับ ธูปที่จุดเนี่ย ได้สี่ห้าแปดผมก็บอกปู่อยู่ผมอยากได้สี่ห้าเจ็ดแต่ผมจุดไม่ได้ ผมก็อ่ะปู่ให้สี่ห้าแปดก็ถามว่าชอบไหม ถ้าเป็นเจ็ดจะสวยกว่า เออ ก็ถามว่าชอบไหมก็ ไม่ชอบเท่าใบแดงนะครับผมพูดเลยว่าผมไม่ชอบเท่าใบแดง อืมเผื่อใครชอบเผื่อใครอั้น นะครับใครอยากได้ ธูปก็เอาธูปไปซื้อได้นะเออ เนาะ ถ้ามันไม่ชอบมันจะมาดูทำไมแล้วมาเม้นทำไมนะไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนาะถูกต้องครับเหมือนพี่ว่าแหละถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูแล้วกันเนาะเนี่ยเผื่อบางคนบอกว่าเจ็ดศูนย์มันอั้นก็เนี่ยแต่ว่าถ้าถามนะ ถ้าถามผมก็ชอบเจ็ดศูนย์อยู่ดีครับกับเจ็ดห้าผมชอบชุดหลักเจ็ดชุดใบแดงเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้า เจ็ดสี่ชุดนั้นมากกว่า ส่วนเลขธูปนี้ก็เอาไว้เผื่อใครชอบนะครับอืม เผื่อมันไม่ออกตัวนั้นมันก็จะมาออกตัวนี้แต่ว่าผมว่ามันน่าจะไปออกทางเจ็ดเยอะกว่า
อีกหนึ่งหมายเลขนะคะ หลายๆท่านน่าจะเห็นตรงกันก็คือสามสี่ นะคะไม่ว่าวันพรุ่งนี้ผลออกมาจะเป็นอย่างไร นะคะ อยากบอกให้รู้ว่า ตัวเจ๊ฟองเบียร์ทำเต็มที่นะคะในเรื่องของแนวทางในทุกๆวันและทุกๆงวด ซึ่ง อ่าหลายๆคนอาจจะ เข้าใจในจุดๆนี้นะคะอ่ะยังไงก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ขอบารมีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะดลบันดาลให้ อ่า เอฟ ซี เจ๊ฟองเบียร์ทุกท่านแล้วก็คุณผู้ชมที่รับชมคลิปไลฟ์สดในขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะ ทำการสิ่งใดนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลขไหนเลขอะไรก็ขอให้ได้ขอให้สมหวังในการเสี่ยงโชคในวันพรุ่งนี้นะคะ ไอเราก็งงแล้วด้วยสิอันนี้คือแนวทางนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะซึ่งพรุ่งนี้ อ่าสลากรัฐบาลไทยก็ออก วันเสาร์นะคะ อ่า อ่ะ โอ้โอ้โอ้อ่ามาแล้ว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 อ๋อรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วจ้า อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ่ะโอเค ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม อ่ะ พิมพ์เข้ามาให้หน่อยใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลย เออบางคนบอกแม่หนูรู้แล้วแม่ หนูรู้แล้วหนูไปดูมาแล้วอันโอ้ไม่ใช่นะ อันนี้เธอก็ไวเกิน คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง อ่ะ รู้ เห็นไหม สามสี่หนึ่งโอเค number one เดี๋ยวให้แคป ใบเต็ม เดี๋ยวเราลงไลฟ์กันนะคะลุยๆเฮงๆค่ะเจ๊กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเม็ดเดียวเจ็ดหนึ่งสามตัวนะคะเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าแปดเจ็ด นะคะสามเจ็ดศูนย์ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอ่าสิ่งใดที่เจ๊ฟองเบียร์ได้พูดล่วงเกินหรืออ่าพูดอะไรออกไปทำให้รู้สึกไม่พึงพอใจไม่สบายใจเจ๊ฟองเบียร์กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเจ๊ฟองเบียร์ทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินเลยนะคะอ่ะในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านนะคะสมหวังนะคะในการเสี่ยงโชคนะคะอ่ะร่ำรวยแล้วก็มีความสุข ในทุกๆวันนะคะอ่ะโอเคขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้